สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้นะคะ เอาใจคนชอบลายทหารนะคะ เอฟ ซี ลายทหารนะคะ ตัวนี้นะกางเกงผ้าเกาหลีนะคะ ลูกค้าผ้าเกาหลีเนื้อหนาเนื้อดีเลยนะคะ ลูกค้าเนื้อไม่บางนะคะ เข้ารูปสวยนะคะ กางเกงเอวยืดได้เยอะนะ เอวอยู่ที่ ยี่สิบแปด นิ้วยืดได้สุด สี่สิบหก นิ้วนะ สี่ ยี่สิบแปด ยืดได้สุด สี่สิบหก นิ้วนะ ความยาวนะคะ ตั้งแต่ขอบเอวบนถึงปลายขา สี่สิบ นิ้วนะ สะโพก สี่สิบสี่ ยืดได้สุด สี่สิบแปด นิ้วนะคะ ตัวกระเป๋าใช้งานได้จริงนะคะ ใช้งานได้จริงนะ สี่กระเป๋าเลยนะลูกค้านะ ตัวนี้นะคะเป็นปลายขาปล่อยนะคะ มีขาปล่อยกับขาจำนะลูกค้า แต่ตัวนี้เรานำมาเสนอขาปล่อยก่อนนะคะ ขาจำตอนนี้สินค้าหมด รอสินค้าเข้าเดี๋ยวแม่ค้าเอาเอามารีวิวให้ดูนะคะ ลูกค้า ขาจ้ำขายดีมากเลยนะคะ ตัวนี้ด้านหลังไม่มีกระเป๋านะลูกค้า ด้านหลังไม่มีกระเป๋านะ มีสองสีนะ โทนเขียวกับโทนดำนะลูกค้านะ โทนเขียวกับโทนดำนะคะ ตัวกางเกงนะคะ มีเชือกรูดเอวปรับระดับนะคะ เรามาดูสีกันนะ โทนสีเขียวนะลูกค้า ลายที่หนึ่ง โทนสีเขียวนะคะ ลายที่สอง โทนสีเขียว ลายที่สาม โทนสีเขียว ลายที่สี่ โทนสีดำ ลายที่หนึ่งนะคะ ลูกค้า สีดำมีประมาณสี่สี่โทนเหมือนกันนะคะ ตอนนี้สินค้าเดี๋ยวสินค้าเข้ามาใหม่ไหมคะ มารีวิวให้อีกทีนึงนะคะ ลูกค้า